ช่วงสุดท้ายของ Proud Night ในวันนี้นะคะเปิ้ลมีเรื่องดีๆมานำเสนอค่ะ ต้องถามพี่ตั๊กกับนุ่นก่อนว่า รู้เรื่องมะเร็งขนาดไหน
ไม่รู้มากรู้แต่ว่ากลัว นะมะเร็งตอนนี้เขาว่าน่ากลัวมากเวลาเจอใครก็บอกเอาคนนั้นเสียแล้วคนนี้เสียแล้วมะเร็งทั้งนั้น
โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมนะคะ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวฮอตมากๆเลยอย่างข่าวของคุณแองเจลิน่าโจลี่
แองเจลิน่าโจลีถึงกับยอมตัดเต้านมตัวเองเพื่อที่จะรักษาไว้
แต่เหมือนเป็นกระแสมากขึ้นทำให้คนตื่นตัวเรื่องมะเร็งกันมากขึ้นรู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีแขกพิเศษมาคุยเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งกันค่ะ ขอต้อนรับศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมคชินทรคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ คุณอ้อมนะคะศิริรัตน์นินสมัยค่ะ และคุณลูกว่าพิจิกาจิตตปุตตะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์นะถามไหนๆมาแล้วโอ้โหอยากรู้มากเลยเรื่องมะเร็งสถานการณ์มะเร็งบ้านเราตอนนี้เป็นไงบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ อย่างที่ทราบนะครับว่าสถานการณ์มะเร็งในบ้านเราปัจจุบันก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย
เพราะว่ามะเร็งนี่ก็เป็นโรคอย่างที่คุณตั๊กว่าเป็นโรคซึ่ง น่ากลัว
ค่ะ
แล้วจะมีความทุกข์ทรมานมากที่สุดสำหรับคนไข้
อืม
แล้วเราก็จะเจอโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างในผู้หญิงเนี่ยมะเร็งที่พบบ่อยก็จะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
มะเร็งมดลูก
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในผู้ชายทั่วๆไปก็จะเป็นมะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้นะครับ แล้วเราก็เจอมากขึ้นทุกปี ปัจจุบันเนี่ยเราพบว่า คนตายเนี่ยตายจากมะเร็งเนี่ยมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ มากกว่าโรคหัวใจ มากกว่าอุบัติเหตุอีก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้สำคัญเพราะอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่คือตาย และที่สำคัญก็คือว่า ค่าใช้จ่ายก็สูง นะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ คนที่เป็นมะเร็งมักจะเป็นในคนที่จนอีก นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจตรงนี้ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ศิริราชทางศิริราชนะคะให้ความใส่ใจกับเรื่องของการรักษามะเร็งมากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
ครับตอนนั้นศิริราชเองก็ได้ตั้งมูลนิธิโรคมะเร็งโรงพยาบาลศิริราชขึ้น เราตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2513 นะครับ
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะช่วยเหลือคนไข้มะเร็งยากไร้เนี่ยนะครับให้ได้รับการรักษาที่ดีตามมาตรฐาน ให้เขามีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยมูลนิธิก็ได้ช่วยเหลือในเรื่องของ การ วิจัยนะครับรวมทั้งเรื่อง การศึกษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะฮะมาตลอดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่า เราเองก็ยังมี ภาระอย่างอื่นนี่เยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับ
คือเรายังต้องการเงินอีกเยอะสำหรับการรักษาช่วยคนไข้เหล่านี้นะคะค่ะ
ถูกต้องครับ ต้องครับ ครับ
แต่วันนี้เรามีตัวอย่างด้วยใช่ไหมคะ
คุณอ้อม
ไม่ทราบว่าคุณอ้อมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง 6 ปีกับการเป็นมะเร็งเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
6 ปีกับการเป็นมะเร็งนะคะ ก็คือครั้งแรกที่เริ่มเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นที่มดลูกขึ้นมาก่อนนะคะ
เมื่อ 6 ปีที่แล้วนะคะ
เมื่อ 6 ปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วหลังจากที่เป็นได้ 2 ปี คือรักษาโดยรักษาที่ศิริราชนะคะ โดยการฉายแสงใส่แร่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นหมอเขาตรวจดูก็บอกว่าหายขาดเพราะว่าเราผ่าตัดออกหมดนะคะ แล้วก็ติดตามการรักษาเนี่ยมาเป็นระยะระยะนะคะหมอก็จะนัดทุก2เดือนทุก4เดือนมาเป็น6เดือนนะคะ ก็ดีไม่มีอะไรพอผ่านไปได้2ปีเนี่ย มาตรวจเจออีกที่ต่อมน้ำเหลืองที่ขั้วไต
โอ้โห
นะคะ ก็ มาเริ่มรักษาอีกทีหนึ่งก็โดยการฉายแสงแล้วก็ให้เคโม
ค่ะ
นะคะ ก็ รักษาจนครบคอร์สนะคะแล้วก็หายไป อีก2ปี
อืม
ทีนี้มาตรวจเจอว่าเป็นที่สมอง
อืม
โอ้
นะคะ
เห็นไหม
พอตรวจเจอที่สมองเนี่ยก็ โหตอนนั้นก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าใครที่เป็นมะเร็งที่สมองนี่รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับเราอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ก็ทำใจดีว่า ก็คงไม่น่ามีอะไร
อืม
นะคะก็ หมอก็ทำหมอที่ศิริราชอีกอะค่ะก็ทำผ่าตัดให้นะคะ
อืม
พอรักษาที่สมองเสร็จได้4เดือนหลังจากผ่าตัดได้4เดือน ก็มาพบที่ปอดอีก
โอ้
อืม
นะคะมาพบที่ปอดอีกข้างหนึ่งทีนี้หมอเขาเห็นว่าครั้งแรกที่เจอที่ปอดเนี่ยเขาบอกว่ามันไปติดกับเยื่อหุ้มหัวใจ
ค่ะ
อืม
คุณหมอก็เลยให้เคโมก่อนนะคะเพื่อจะให้ก้อนเล็กลง ปรากฏว่า มันลามขึ้นมาอีกเท่าตัว
อืม
หมอก็เลยต้องตัดสินใจว่าต้องตัดปอดทิ้งทั้งข้าง
ค่ะ
อืม
ก็เลยต้องตัดปอดทิ้งไปข้างหนึ่ง
แล้ว ณวันนี้รักษาหายหรือยังดีขึ้นหรือยังคะ
ก็ยังต้องตรวจติดตามเป็นระยะค่ะที่ศิริราชค่ะ
เหรอโอ้แต่ไม่ค่อยเคยเจอเคสนี้นะที่เป็นมะเร็งเป็นแล้วเป็นอีกอยู่ตลอดเวลานะคะมีผู้ป่วยอย่างเงี้ยเยอะแยะอาจารย์ก็เลยมีกิจกรรมพิเศษเกิดขึ้นในเรื่องของการรักษามะเร็งยังไงคะอาจารย์คะ
ถือว่าหนักมากนะคะ
ก็อย่างที่คุณอ้อมเล่าเนี่ยเห็นว่า เป็นต้อง4อวัยวะ
ค่ะ
ซึ่งนานๆเราจะเจอสักครั้งหนึ่งแต่แค่เป็นอวัยวะเดียวก็แย่อยู่แล้วนะ
ก็แย่อยู่แล้ว
อย่างแล้วค่าใช้จ่ายก็เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยก็คิดว่าเราก็อยากจะช่วยให้คนไข้กลุ่มนี้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยเขาได้มีโอกาสเหมือนกับคนทั่วไปในสังคมนะครับแม้เขาจะไม่มีเงินเนี่ยศิริราชก็พยายามที่จะช่วยตรงนี้ให้ได้รับการรักษาที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในทาง
ค่ะ
มูลนิธิโรคมะเร็งโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็เลยอยากจะจัดกิจกรรมนะเพื่อจะหาทุนในสมทบทุนนะฮะ จากผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยนะครับก็คือเราก็ได้จัดคอนเสิร์ตการกุศลนะครับเรียกว่า เป็นคอนเสิร์ตของศิริราชนะครับ
ค่ะ
นะที่จะ ระดมทุนนะครับมาช่วยนะครับ ช่วยผู้ป่วยมะเร็งยากไร้เหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ในทีมของเราเนี่ยเราก็จะจัดคอนเสิร์ตการกุศลขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคม
ค่ะ
ปีนี้นะครับ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลศิริราชได้รับความอนุเคราะห์จากศิลปินต่างๆมากมายที่มีชื่อเสียงมากมายเลยนะครับที่จะมาสร้างกุศลอันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งรอรับบริจาคจากท่านผู้มีจิตศรัทธา เพื่อที่จะหาเงินมาช่วยกับผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ของศิริราชครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องศิลปินคงต้องถามน้องลูกว่าคนนี้
ค่ะ
อืม
เสียงดีมากนะคะเราจะ
ใช่ใช
พี่ตักชม่ตลอดเลยอ่ะ
ได้เห็น นะชอบมากเลยบอกเด็กคนนี้ใครร้องเพลงเพราะมาก
ค่ะ
ลูกว่าก็จะได้มีโอกาสไปร่วมร้องเพลง
ใช่
ลองบอกหน่อยสิคะว่ามีใครบ้างยังไงบ้าง
ใช่
ก็จะมีทั้งคุณซีศิวัฒน์นะคะ มีน้องปุยฝ้าย AF4 มีคุณต้น AF4 นะคะ มีหลายคนค่ะศิลปินรุ่นใหม่มากมาย
หลายคน
แหม
นะคะ
นะคะ
แค่พูดชื่อศิลปินก็น่าสนใจ
ซึ่ง
ใช
แล้วนะคะ
่
อย่างนี้ขอตัวอย่างสักหน่อยได้ไหมคะ
ตัวอย่างอะไรคะร้องเพลงใช่ไหมคะโอ้เอาเลย
ตัวอย่างเพลงอยากฟัง
ขอฝากเพลงนี้เพื่อคุณ ถึงโลกหยุดหมุนขออย่าให้คุณลืมได้ ประมาณนี้ละกัน
โอ้โห
เสียงแค่ตก เอางี้ ซื้อบัตรเลยดีกว่า
ซื้อบัตรเลยแล้วไปซื้อที่ไหนเพราะส่วนมากเขาก็จะไปไทยทิกเก็ตอันนี้
ซื้อได้ที่ไหน
เอา
ไม่มี
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ซื้อที่ไหน
ใครจะบอกเรื่องการซื้อบัตร
ค่ะ ก็สามารถติดต่อซื้อบัตรได้นะคะ ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลศิริราชเลยนะคะ ตึกอำนวยการชั้น1นะคะโทรไปที่
ค่ะ
024197646 ถึง 48 นะคะ แล้วก็ที่บริษัท JSL Global Media จำกัดก็ได้นะคะ ที่ 027310630 ต่อ 330 ค่ะ
โอ้โหวันที่อีกทีค่ะวันที่
วันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ มีทั้งหมด 2 รอบ รอบบ่าย 2 แล้วก็รอบทุ่มค่ะ
ค่ะเราไปร่วมสร้างกุศลร่วมกันนะคะเพื่อผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะคะเอาละค่ะวันนี้เราทั้งหมดคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะท้ายรายการนุ่นมีอะไรคะ
ค่ะ เอามินิคอนเสิร์ตเล็กๆของคุณสแตมมาฝากค่ะ
ค่ะนะคะท้ายรายการเดี๋ยวเราพบกันนะคะขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะคงจะต้องส่งคุณผู้ชมเข้านอนด้วยมินิคอนเสิร์ตของคุณสแตมนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนศุกร์หน้ากลับมาพบกันกับ Proud Night ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทืบเท้าทืบเท้า ฉากพัง มันคงเป็นความรัก ในตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ ทืบเท้า มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียทีอัดลองขวาครับ อันนี้ ช่วยกันแต่ว่าความรัก ก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ร้องด้วยกันที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจจบเลยเธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ขอบคุณครับ มันคงเป็นความรัก
ชีวิตนี่สั้นอยู่แล้วครับชีวิตในวงการยิ่งสั้นเข้าไปใหญ่สมมติถ้ามีเวลาให้ผมสัก10 ปีในการทำงานในวงการเนี่ย ก็ขอเล่นดนตรีอย่างเดียวแล้วกัน
ไม่เห็นปัญหาตรงนั้นเพราะว่าเหมือนตอนคบกันเราก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วพอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันก็เลยแบบ หลายๆอย่างทำให้เราคิดว่าเหมือนกับเราอยู่คนเดียวดีกว่าไหมคือมันมีความคิดอย่างเงี้ยหลายๆครั้ง
หนูอ่ะเพิ่งอกหักมาเมื่อประมาณกรกฎาปีที่แล้ว เมื่อก่อนหนูอ้วนมากน้ำหนัก73แต่ว่าพอหนูแบบ ตั้งปณิธานแล้วว่า หนูจะต้องมีแฟนใหม่ ให้ได้หลังจากที่อกหักจากคนเก่าที่คบกันมา4 ปี หนูลดน้ำหนักมาจนตอนนี้น้ำหนัก53
สวยเลย
คือเคยคบคนแล้วห่างกันพอห่างกันปุ๊บเนี่ยตอนแรกก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะเพราะว่ามันเหมือนเข้าใจกันเพราะว่าเขาไปทำงานอะไรเงี้ยแต่พอคบไปคบมาเหมือนเรามีความไว้ใจน้อยลง เพราะว่ามันห่างแล้วมันคุยกันน้อย
เรารักเขามากอ่ะคือเราก็อยากจะ แก้ปัญหาตรงนี้เพื่อที่จะแบบว่าในอนาคตเราอยากจะ แก่กับผู้ชายคนนี้
หัวข้อดันตรงแก้ไงคะพี่ ก่อนจะข้ามไปของน้องหนิง
ข้อไหนคะข้อไหน
อยู่ยากนิด
รักมากแต่ยากจะอยู่ด้วยเชื่อว่ามันเจ็บปวดกว่าถ้าเราอยู่บังคับให้ใครสักคนอยู่กับเราแล้วเราค้นพบความไม่รักของเขาทุกวันทุกวันทุกวันถ้าอย่างนั้นเธอยืนตรงนั้นฉันยืนตรงนี้ใช้ชีวิตของตัวเองอาจจะสุขกว่าก็ได้นะ